ขอกล่าวสวัสดี FC ทุกคนครับ มาดูบรรยากาศยามเย็นครับ ตอนที่เอาไดลง ตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับ ยกไดขึ้นแล้ว เอาเรือไปจอดหลบคลื่นหลบลมแล้วเรียบร้อยครับ ตอนเอาไดลงก็ช่วงหมึกหายพอดีครับหมึกบางตัว นะครับมาดูบรรยากาศยามเย็นมาดูไฟในเรือกัน ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับคลื่นท่วมหัวเลย 2-3 เมตร ตอนที่ออกหมึกก็หมึกหายครับได้คืนโล2โลเลยไม่ได้ลงคลิปครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำไมได้น้อย นี่ครับดูบรรยากาศยามเย็นก่อนหันไปดูอีกข้างหนึ่งครับ นั่นครับมามืดเลยทั้งแลบทั้งลั่นครับ2 ทุ่มต้องวิ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูหมึกวันนี้กันครับได้แค่โล2โลต้องรีบวิ่งเข้าปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วครับ วันนี้มองหมึกน้อยๆ ทอดไป3 ทีครับ ได้มาสัก2 โลได้ แล้วก็มีปลาไอเปียอีกนิดหน่อยครับยังไม่ได้เก็บ ครับมีขึ้นอยู่ในน้ำ8-9 ตัว วิ่งมาแล้วครับ นะครับเห็นไหม
คืนนี้เป็นคืนที่2ครับที่เอาไดลงหมึกไม่มีครับวิ่งหนีลมตั้งแต่3 ทุ่ม เดี๋ยวเรามาดูแหที่ใช้ทอดหมึกกันครับ
คลื่นช่วงนี้คลื่นใหญ่ลมจัดครับไม่ได้ออก มาดูแหทอดหมึกกันครับ นี่ครับ ปากนี้ปากใหม่ครับ12 ศอก หน้าศาสตร์ 1,200ครับ ตา3 เส้น นี่ครับ เอ็นเบอร์30ครับปากนี้ ลูกแหเป็นลูกตะกัว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันครับหนักกิโล นี่ครับเอามาชั่งแล้วครับ8 โลกว่าครับเกือบ8 โลครึ่ง นี่ครับหนักมากทอดไม่ไหวครับ นี่ครับ ยาว12 ศอก จะไปขี่ดูความยาวกันครับ มาดูความยาวแหกันครับนู่นยาวไปนู่นเลย แห12 ศอกครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไปทอดกันทอดบนบกเลย มาดูตอนขึ้นแหครับนี่ ครับรวบให้พอดีมือ ครับ แบ่งลูก ตามส่วนครับให้เท่าๆกันเน้นที่ลูกมือเยอะหน่อยครับ นี่ครับลูกที่อยู่ที่มือ นี่ครับ แล้วก็จับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูตอนหว่านกันครับ นี่ครับมาดูวงแห่การ กว้างอยู่ครับหน้าศาสตร์1,200
มาดูตอนเก็บแพครับ กว้างอยู่ครับแห12 ศอกหน้าสาด1,200ครับ แหที่ใช้อยู่ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีห่วงใส่ตอนสาวแหขึ้นครับ ส่วนแหฝรั่งกำลังสร้างอยู่ครับปีหน้าได้ลองแน่ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกเรือครับจอดหลบลมยาว คือลมไม่ดีครับ ช่วงมรสุมหน้าหนาว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ